สวัสดีครับครับครับผมจอมยุทธโจครับ วันนี้จะมาพูดถึงการอัปเดตครั้งใหม่ของเกม yulgang ก่อนอื่นเนี่ยขอ spoil ก่อนเลย ว่า patch นี้มีทั้งอาชีพใหม่เซิร์ฟใหม่และของใหม่อีกเพียบ เริ่มจากอาชีพใหม่ฮันกวางเลยดีกว่า ขอบอกว่าหล่อมากๆเก่งขั้นเทพ สุดๆอาชีพเนี้ยโดดเด่นโคตรๆอาชีพไหนไม่มีเหมือนอะอาชีพใหม่ยังไม่พอแม่งยังเปิดเซิร์ฟใหม่ชื่อฮันกวาง ระบบ minimap ใหม่ อยากไปไหนคลิกแม่งเลยถึงแน่นอน UI แม่งก็สวยโคตรๆกิจกรรมมีให้เล่นอีกเพียบ เกมเมอร์อย่างเราไม่เล่นก็เชยตายห่าสิครับ จะพูดพร่ำทำเพลงไปทำไม มาดูความพิเศษของอาชีพฮันกวางดีกว่า มาดูดาบดีกว่า ดาบมังกรไฟแค่ฟังชื่อเนี่ยอาชีพอื่นก็หนาวขี้แล้วแหละ อาวุธคู่ใจของเขาเลย ทั้งสุดยอด skill ตัวเบา skill กระโดดแม่งโคตรหล่อยังไม่พอ ยังมี skill นัยยะมังกรไฟที่มีเฉพาะฮันกวางเท่านั้น ดูเด้ทำให้สามารถเข้าหุบเหวมังกร เพื่อสัมผัสวิญญาณแห่งดาบมังกรไฟได้ ไปได้คนเดียวด้วยซะงั้นน่ะ ด้าน skill โจมตีก็ใช่ย่อยที่ไหนล่ะ ดูเด้มีทั้ง skill ธรรมดา skill หมู่ และก็ skill พิเศษ แต่ skill ของฮันกวางเนี่ยจะเป็นลำดับขั้นเลเวลพิเศษ ที่ไม่เหมือนอาชีพอื่นแน่นอน นอกจากนี้ยังมี skill buff เพิ่มพลังโจมตี เก่งขนาดเนี้ยทำให้อาชีพอื่นเนี่ยดูกระจอกไปเลยอะไงล่ะ อาชีพใหม่ฮันกวางหล่อขั้นเทพ เก่งขั้นเซียนทำไมมาเล่นก็บ้าแล้ว ถ้าอยากหล่ออยากเก่งคลิกไปที่ yulgang.playpark.com